รวบลูกจ้างแสบ หลอกยืมรถนายจ้างแล้วไม่คืน พบเคยก่อเหตุหลายคดี กองบังคับการปราบปรามนำกำลังชุดจับกุม ร่วมกันจับกุมนายฉัตรชัยอายุ สามสิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรี ลงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง และหมายจับศาลจังหวัดพะเยา โดยแจ้งข้อหากระทำความผิดร่วมกันยักยอกทรัพย์ จับกุมได้ที่หมู่ แปด ตำบลเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สืบเนื่องจากเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวัฒน์ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นนายจ้าง ได้รับนายฉัตรชัยเข้ามาทำงาน ทำหน้าที่เป็นช่างไฟฟ้า ในช่วงที่ทำงานอยู่นั้น ผู้ต้องหาทำงานดีจนเป็นที่ไว้วางใจของนายจ้าง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายฉัตรชัยได้ขอยืมรถกระบะโตโยต้าของนายจ้างโดยออกอุบายว่ายืมไปรับแฟนสาวที่นำรถจักรยานยนต์ไปซ่อม หลังจากยืมรถกระบะไปก็ไม่สามารถติดต่อนายฉัตรชัยได้อีกเลย นายจ้างจึงเข้าแจ้งความ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปทำงานก่อสร้างที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงวางแผนเข้าจับกุมได้ ก่อนควบคุมตัวส่งสภ.ธัญบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป